สวัสดีค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรื่องแรกนะคะที่เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้เราจะมาเขียนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ชั่วโมงนี้ นั่นก็คือเขาจะกำหนดร้อยละมาให้ หรือว่ากำหนดทศนิยมมาให้ ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ เขาจะกำหนดร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์มาให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม มันจะสลับกันนะคะ อ่ะ คำว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ร้อยละแสดงว่าตัวส่วนมันต้องเท่ากับหนึ่งร้อยเสมอใช่ไหมคะ อ่า โอเค ถ้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยก็จะคือทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ นักเรียนก็มาดูที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เขียนโจทย์มาค่ะ ปกติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะอยู่ที่หน้าสามสิบนะคะ เท่ากับ อ่า เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อย ถูกไหม ก็คือเจ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เจ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อย ถ้าเขียนในรูปทศนิยมเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ หนึ่งร้อย ก็คือทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมลูก ก็คือเลขเจ็ดปุ๊บ หนึ่งตำแหน่ง อ่ะ นับมาหนึ่งตำแหน่ง อ่ะ สองตำแหน่ง แล้วก็ใส่จุดเติมศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ หนูก็ตอบเลย ตอบตอบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะคะ แค่นี้นะคะ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ยี่สิบสาม ส่วนด้วยหนึ่งร้อย ก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดสองสาม เออ ศูนย์จุดสองสาม นะคะ หนูก็ตอบตอบ ศูนย์จุดสองสาม โอเค นะคะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือ แปดสิบแปด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ แปดสิบแปด ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดแปดแปด นั่นเอง หนูก็ตอบตอบ ตอบตอบ ศูนย์จุดแปดแปด โอเค ชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเอง ให้นักเรียนทำเองข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะ ส่วนข้อไหนที่คุณครูพาทำแล้วนักเรียนไม่ต้อง เหมือนอย่างเช่น ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมันอยู่อีกหน้าหนึ่งใช่ไหมลูก เออ นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนเขียนไว้ในสมุดนักเรียนนั่นแหละ แต่อ่า เวลาถ่ายรูปส่งนะคะ ก็ถ่ายเฉพาะหน้าที่มันมีงานนะคะ นั่นก็คือข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะ แต่ไม่ใช่ว่าถ่ายเฉพาะข้อที่สี่กับข้อที่ห้ามาแล้วข้อที่สามไม่เขียนมานี่ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูให้เขียนเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ให้ต้องแต่นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งอันไหนที่คุณครูพาทำทำด้วยกันน่ะ เราไม่ต้องเขียนรูปส่งเพราะว่าคุณครูคิดว่านักเรียนทำถูกอยู่แล้วเพราะเราทำไปด้วยกันเนาะ อ่ะทีนี้ชั่วโมงนี้ก็อย่าลืมนะคะ ข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะคะสองข้อหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ เหมือนเดิมใครยังไม่ได้หนังสือก็เขียนใส่สมุดมาก่อนนะคะ อ่ะโอเคสำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ค่ะ